สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับมีลุ้นแจกเงินอีกนะครับคนละ 3,000 บาทนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเป็นโครงการอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสภาหอการค้านะครับชงรัฐบาลแจกเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นะครับสภาหอการค้าไทยนะครับจัดสัมมนาหอการค้าทั่วโลกครั้งที่ 23 นะครับเพื่อเตรียมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคต โดยช่วงหนึ่งนะครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีนะครับระบุว่าหลังไทยเปิดประเทศเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับภาพรวมเศรษฐกิจไทยดีขึ้นโดยรัฐบาลได้เตรียมความพร้อมสำหรับแผนฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาวไว้นะครับสำหรับแผนระยะสั้นรัฐบาลได้เตรียมวัคซีนนะครับไว้ทั้งหมด 120 ล้านโดส โดยตอนนี้ทำสัญญากว่า 90 ล้านโดสนะครับและคาดว่าภายในสิ้นปีนี้น่าจะจัดหาวัคซีนได้ครบ 120 ล้านโดสนะครับเพื่อเตรียมฉีดกระตุ้นภูมิให้ประชาชนทั่วไปนะครับและภาคเศรษฐกิจส่วนแผนระยะยาวนะครับรัฐบาลวางแผนการเชื่อมการลงทุนและขนส่งทางรางทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคเช่นรถไฟรางคู่ที่จะเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าระหว่างกรุงเทพและต่างจังหวัดเพื่อให้การขนส่งเร็วขึ้นนะครับรวมถึงการพัฒนานะครับใช้พลังงานรูปแบบใหม่ที่เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับ ขณะที่นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับกล่าวว่าหนี้ครัวเรือนที่อาจส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชนรวมถึงรัฐบาลควรเร่ง การปลดล็อกเรื่องแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการเช่นโครงการพักทรัพย์พักหนี้รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการต่างๆเช่นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่ยังไม่มีการใช้จ่ายเท่าที่ควรนะครับต้องปรับเงื่อนไขรวมถึงโครงการคนละครึ่งที่เสนอให้ขยายวงเงินอีกคนละ 3,000 บาทนะครับเพื่อให้มีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจถึง 90,000 ล้านบาทนะครับและจะมีการระดมความคิดเห็นจากเครือข่ายสภาหอการค้าทั่วประเทศนะครับเพื่อจัดทำเสนอแนะมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆโดยรวบรวมเป็นสมุดปกขาวเสนอให้นายกรัฐมนตรีและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาดำเนินการต่อไป ซึ่งตามกำหนดการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะเดินทางมารับสมุดปกขาวที่สภาหอการค้าด้วยตนเองนะครับก็มีลุ้นแจกเงินเยียวยาอีก 3,000 บาทนะครับก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับที่น่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับอาจจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นะครับยังไงก็ต้องจับตาดูนะครับว่าในการประชุมครม.ในวันอังคารนี้นะครับจะมีการหยิบยกเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการคนละครึ่งเฟส 4เพื่อแจกเงินเยียวยาอีก 3,000 บาทหรือไม่นะครับก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข่าวเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วนะครับและหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ